สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้า นะครับ เป็นก๊อกน้ำอัตโนมัติที่จะเปิดปิดเองได้ ครับ ลองมาดูกันเลยครับ ครับก๊อกน้ำอัตโนมัตินี้ก็จะใช้งานง่ายนะครับ คือตัวสีขาว ต่อเข้ากับท่อประปาได้เลย แล้วก็ การใช้งานก็คือเมื่อต่อแล้วนะครับ จะใช้ระดับน้ำในการหยุดการทำงาน เมื่อระดับน้ำได้ตามต้องการก็จะอยู่ใต้ ตัวสีขาวนี้น้ำก็จะหยุด แต่เมื่อไหร่ที่มีการใช้น้ำ เช่นผมจะตักน้ำออก ก๊อกน้ำก็จะ น้ำไหลออกมาแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายครับ ไม่ต้องเที่ยว รอปิดเปิดอยู่นะครับ บ้านที่มี แมวอะไรก็อาจจะ ตกไปในบ่อได้นะครับ ถ้าน้ำไม่มี โอเคครับ สินค้าตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 550 บาทครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ